มางานเปิดตัวภาพยนตร์ที่หลอนมากๆนะครับวันนี้ความว้าวของภาพยนตร์เรื่องนี้นอกจากความหลอนแล้วก็คือการรวบรวมนะฮะนักแสดงหญิงนะฮะต้องใช้ว่านักแสดงหญิงแนวหน้าของประเทศไทย
ทุ่มสุดตัวมากๆนะคะอิงเชื่อว่าแฟนๆของอิงเนี่ยก็จะตื่นเต้นด้วยเพราะว่าจะไม่เคยเห็นอิงแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ทุกคนทุ่มสุดตัวแน่ๆค่ะ ติดตามได้นะคะวันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ Faces of Anne ค่ะ นี่ไม่ใช่เวลาที่จะติดตามนะคะไว้
ที่พิเศษมากๆ และไม่เคยเกิดสิ่งนี้ขึ้นมาก่อนในไทยเลย ซึ่งวีรู้สึกว่าถ้าคุณไม่ได้ดูอ่ะคุณจะพลาดมากๆเลย อยากให้ไปดูกันเยอะๆค่ะในโรงภาพยนตร์วันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้ค่ะฝากด้วยนะคะ
ครับและอีก
ใช่ไหมคะ ก็ฝากแอนทุกแอนไว้ด้วยนะคะ เราไปลุ้นกันว่าคุณจะเป็นแอนไหนใน Faces of Anne ค่ะ สิบสาม ตุลาคมนี้ค่ะ
และพวกเราจะไปหลอนพร้อมๆกัน สิบสาม ตุลาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ขอเสียงปรบมือกับทุกท่านบนเวทีด้วยครับ เอาละครับทุกท่านยังอยู่บนเวทีนะฮะ
พูดถึงวันนี้ค่ะหลายแอนมาก
ก็ เราว่าแบบมันเป็นภาพที่ไม่น่าจะได้เห็นกันง่ายๆเนาะ ก็ดีใจมากเลยที่ในที่สุดหนังมันสำเร็จ ออกมานะฮะแล้ว
การรวมตัวนักแสดงเยอะขนาดนี้เหนื่อยไหมคะ
ครับ อันนี้ต้องให้เครดิตฝ่ายจัดการ ดีลคิวฮะเพราะว่าทำสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ให้เกิดขึ้นได้ ทำอยู่นานมากกว่าจะ match คิวกันได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
สองเดือนนะครับ
อ่า
กิมมงกิมมิกหรือความว่าแอนที่มันเป็นประมาณไหนอะไรยังไงครับเท่าที่พูดได้
เราว่าทุกคนมีคนชื่อแอนเป็นรู้จักอยู่ในชีวิตอ่ะบางคนมีหลายแอนด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ย เราว่าแอนเหมือนแบบเป็นใครก็ได้อ่ะหรือเราอาจจะเป็นแอนเองก็ได้อะไรเงี้ยฮะ ขี้เกียจคิดชื่อด้วยไม่มีอะไร
ความความความสนุกของเรื่องนี้มันจะมียังไงอะไรบ้างคะ
อะไรฮะ
อ่ะให้เราเราแอนแอนลองพูดบ้างไหมคะ
ความสนุกความสนุกของเรื่องนี้ ปันปันว่าไปดิ
แอนหนึ่งแอนหนึ่ง
ของเรื่องนี้เหรอคะมันยังไง
นักแสดงผู้หญิงเยอะมากค่ะ พวกเราสวยมากเต็มจอทะลุจอเลยค่ะทุกคน
รวมตัวกัน
เรามาเวนี้เลยดีกว่า
ง่ายเลย ยอมแต่มันเป็นแบบสามสิบชีวิตนะคะพี่แบบนักแสดงหญิงจะรวมตัวกันขนาดนี้ และเป็นทางแบบ thriller มันจะแบบว่าเฮ้ยแอนไหนแอนไหนแอนคือใคร
ก็เลยจะเป็นแอนแอนแอน
ก็ได้ได้ แต่ในชีวิตพวกเรามันมีหลายแอนอยู่แล้ว
เดี๋ยวจะเป็นอีกหนึ่งแอน
แล้วแอนไหน
แอนไหนแอนแอนฝั่งนู้นเนี่ยจะมีอะไร
อ่านาน่าค่ะลูกค่ะยังไงคะของเราแอนแอน
สนุกมากเลยค่ะ
ดีไปเลย
นาน่าสู้ๆ
นาน่ายังไม่รู้เลยว่าต้องถามอะไร
อะไร
ถามว่าแบบความสนุกของแอน
เรื่องแบบสนุกหน่อย
การเล่น
ก่อนเหรอ เออ คือหนูว่ามันน่ากลัวมากเลยค่ะ เพราะว่าไอไอสถานที่ที่ไปถึงก็น่ากลัวมากเลย น่าจะน่ากลัวมากเลย แปลว่าน่ากลัวจริงแปลว่าน่ากลัวจริง
หมายถึงพวกพี่ใช่ไหมที่น่ากลัว
เฮ้ยหนังหนัง
อ๋อ
ค่ะ
ก็สำหรับความสนุกของแอนอะคือเหมือนกับว่าอย่างที่พี่แอนบอกว่าก่อนที่พวกเราจะรวมตัวได้ก็ไม่ได้ง่ายแล้วก็บทก็ไม่ได้ง่ายเลยการถ่ายทำก็ไม่ได้ง่ายเลยมันแบบทุกอย่างยากไปหมดแต่ว่าทุกอย่างมันมันมากสนุกมากก็ถือว่าอันเนี้ยก็คือความสนุกของแอนที่แบบว่าที่พวกเราทุกคนอะมาร่วมกันสร้าง
ใช่ใช่ค่ะ
พี่เดชพี่ปอมเขาให้บทนักแสดงแต่ละคนไม่ครบนะ
อ่าทำไมทำไม
แต่ละคนได้ใช่คือบางคนจะได้
เฉพาะส่วนตัวเอง
ใช่ทุกคนรู้แค่ส่วนตัวเองบางคนยังไม่รู้เลยตอนจบเป็นไง
อ้าว
แปลว่าจะมาดูพร้อมกันวันนี้ สิบสาม ตุลาคม
เขาเรียกว่าเนี่ยเดี๋ยวในหนังมันต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์กับพวกเราแน่นอน
ก็จะเป็นโฆษกให้พวกเราไปเลยดีกว่าแกเก่งมาก
ทำรายการแล้วเป็นพิธีกรแล้ว
ใช่ใช่
ออกแบบหน่อยไหมครับเป็นไงคะของเรา
ก็จริงๆความสนุกของเรื่องนี้มันคือเป็นหนังแบบแปลกใหม่สำหรับประเทศไทยด้วยค่ะที่พี่คุณเอกกับพี่ปอมเนี่ยเขากล้าที่จะฉีกแนวให้ทุกคนได้ชมกัน psycho thriller ก็เนี่ย สิบสาม ตุลามาชมพร้อมกันที่โรงภาพยนตร์
ในกองอ่ะงงกันไหมอ่ะเวลาเรียกกันอ่ะเวลาเรียกตัวนักแสดงเอาแอนเข้าฉากอย่างเงี้ยพี่จะเรียกยังไงอ่ะ
เรียกชื่อ เบอร์ไหนเบอร์ไหนเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยเธอเป็นเบอร์ไหนเธอเป็นเบอร์ไหน อันนี้สิบหก
นี่แอนยี่สิบหกอ่ะเขารู้เลยว่านี่แบบ
จำได้ยี่สิบหกใช่ซื้อหวยเลยค่ะ ออกแน่
ไม่ได้ใบ้เนาะ
ไม่ใบ้บอกเลย
อ่ะเดี๋ยวให้ให้ตัวแทนฝากนิดนึงเนาะสำหรับใครที่สนใจอยากจะดูอะไรอย่างเงี้ยวันไหน
ค่ะก็ความสนุกนะคะของแอนอยู่ในโรงภาพยนตร์วันที่ สิบสาม ตุลานี้แล้วค่ะ ยังไงก็เข้าไปดูกันเยอะๆนะคะ ไม่ว่าจะมีแอนไหนเนี่ยก็ไปรับชมความสวยและความน่ากลัวของภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เลยค่ะ Faces of Anne ค่ะฝากด้วยค่ะ
นิยามความเป็นแอนแต่ละคนความเป็นแอน
ยากยากมาก
เริ่มนำมาทำแล้ว
หรือเราต้องไปดู
มันจะซับซ้อนค่ะใช่ มันจะซับซ้อนเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู ครับ
อ่ะถ้าเกิดแบบว่านิดนึงแล้วกันก็คือทุกคนแอนทุกคนเนี่ยเราจะมีเซตข้อมูลที่ไม่เหมือนกันค่ะ ทุกคนก็จะไปดูพร้อมกันเลยว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีข้อมูลเซตไหนแล้วก็ไปค้นหาแอนพร้อมๆกันค่ะ
แอนแอน insert วิดีโอจ้า วิดีโอ
เอาแอนเร็ว